สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้หลังจากเงียบหายไป 2-3 วันเนื่องจากต้องทำเกี่ยวเรื่องของ ผลการเรียนของนักศึกษานะครับ ก็วันนี้พอมีเวลาละก็จะเริ่มมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน บ่อยๆยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ชาว FC ครูวัยเก๋านะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจสอบถามมาว่า หยุดไปทำไม 2-3 วันนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกันแล้วพบกันวันแรกนี้ก็จะพบกันแบบง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึง AI Step by Step ต้องคิดถึงช่องครูวัยเก๋ากันครับ วันนี้เราจะมาทำรูปภาพ ที่กำลังฮิตอยู่พอสมควรเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เราเข้าไปเว็บไซต์ของ Google ก่อนเนาะ แล้วก็ search หาตัวนี้เอา piclumen ตัวนี้ก็แล้วกันครับ เป็น ตัวใหม่ๆนะ ใครจะใช้ Leonardo ก็ได้ ใครจะใช้ Bing นะหรือจะใช้ตัว ที่ AI ที่ใช้เจนรูปภาพอะไรก็ได้ แต่วันนี้ผมจะลองใช้ piclumen ดูนะครับ เราคลิกเข้าไป แล้วก็คลิกที่ Generate for free นะครับ ผมจะไปช้าๆ step by step นะ แล้วก็คลิกที่ Google เมื่อคลิกที่ Google แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราเลือก เมลที่เราต้องการเราคลิกที่ Gmail ที่เราต้องการ แล้วก็พิมพ์ password ไป การสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าใครไปดูคลิปแรกๆของผมเนาะที่เกี่ยวกับเรื่อง piclumen ตัวนี้ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เห็นไหมครับ piclumen ก็มีรูป สวยๆเยอะแยะเลยนะครับ ใครจะลองเอาไปเป็นแนว ในการออกแบบก็ได้นะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัว create ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ พอเรามาคลิกที่ตัว create ตัวนี้แล้วนะครับ นี่ผมทำไว้ตัวอย่างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะแนวผมคลิกให้ดูตัวอย่างอันนี้คลิกให้ดูตัวอย่างเนาะเป็นภูเขา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคล้ายๆอย่างนี้นะโอเคเรามาคลิกที่ create อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ describe your image ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะใส่ prompt ลงไปตรงนี้ผมเตรียม prompt ไว้ให้แล้วนะครับเตรียม prompt ไว้ ปึ๊บโอเค ผมก็ไปวางไว้ ครับถ้าเราอยากจะรู้เอ๊ะมันแปลว่าอะไรเนาะ นะครับ เราใช้ฟอนต์ภาษาไทยยังไม่ได้ตัว piclumen ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนที่ Google Translate ก่อนนะผมจะไปง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปอะไร เนาะ ผมก็วาง prompt ลงไปนะเขาบอกว่านักปีนเขาบางคนพยายามปีนขึ้นไปบนกระป๋องโค้กขนาดใหญ่ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาน้ำแข็ง ถ้าเราเปลี่ยนโค้กเป็นเป๊ปซี่จะได้ไหมเดี๋ยวดูนะครับ เป๊ปซี่นะ โอเค ป๋องเป๊ปซี่ขนาดใหญ่เดี๋ยวลองดูนะครับ ปึ๊บเรา copy ไปใหม่เนาะ เราไปวาง ปึ๊บ ผมชอบ piclumen ตรงนี้นะครับก็คือสามารถเลือกขนาดตรงนี้ได้ นะครับมีให้เลือกขนาดเยอะแยะเลยนะครับผมจะเอา9:16ที่จริงเราเอาตัวนี้ไปทำภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เห็นไหม มีอะไรให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เรามาคลิกตรงนี้ หรือคลิก Enter หรือ Ctrl Enter ก็ได้ปึ๊บ คลิกเลย เดี๋ยวรอรวดเร็วด้วยนะครับไม่นาน นะ นะครับ ไม่ถึงไม่กี่วินาทีเองก็เสร็จละ นี่เสร็จละ โอ้โหสวยงามไหมครับสวยงามไหม โอ้ นะ ยอดเยี่ยมเลยนะครับยอดเยี่ยมเลยครับปิดเรามาคลิกตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดาวน์โหลด ตัวดาวน์โหลดโอเคเดี๋ยวเราลองอีกสักอันหนึ่ง นะผมมีพร้อมอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา ไอศครีมนะสตรอเบอรี่นะครับขนาดใหญ่ ผมก๊อปตัวนี้ไป ปึ๊บ แล้วก็ Ctrl V วางนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรเดียเปลี่ยนเป็น เอาเด็กๆนี่เลยนะครับ กำลังปีนขึ้นไปบนแก้วไอศครีมนะครับถ้วยไอศครีม ลองคลิกดูปึ๊บ เห็นไหมรวดเร็วนะผมชอบตรงนี้นะครับ โอเคปึ๊บ เห็นไหม โอ้โห สวยงามเลยเด็กๆกำลังปีนถ้วยไอศครีม โอ้ นะเดี๋ยวดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนดาวน์โหลดเก็บไว้สวยนะครับ นี้เราจะลองไปทำอะไรอีกอะเราลองเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับเราลองเป็น อะไรเป็นนักเรียนนะนักเรียน ตอนนี้ปิดเทอมเนาะ นักเรียน หลายคนนะครับ พยายามปีนขึ้น ไปบนใบหน้า ของ ครู ผู้ชาย ใส่แว่นตา ขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบ ด้วยอะไรดีที่ล้อมรอบด้วยอาคารเรียนเนาะ ที่ล้อมรอบด้วยอาคารเรียนเนาะ เราลองดูนะครับว่าเป็นไง เราไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ Ctrl V ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ส่ง ได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับกำลังเจน แป๊บเดียว โอ้ เด็กโอ้ เด็กไหมกำลัง คุณครูโอ้โหได้นะครับเป็นไหมตึกโอเคเราก็ดาวน์โหลดปึ๊บ จริงถ้าเราเปลี่ยนเป็น เอาอะไรอีกนะเอาอะไรอีกไหมครับ เด็กเด็ก เด็ก เด็กหลายคนพยายามปีนขึ้นไปบนอะไรอ่ะ บนบ้านเนาะบนบ้านขึ้นไป บนบ้าน ขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วย ภูเขา ล้อมรอบด้วยภูเขาเอาสักรูปนะครับลองดู ปึ๊บ Ctrl V คลิก นะครับ รวดเร็วนะ โอเคไหม เด็กๆกำลังปีนขึ้นไปบนหน้าบ้านขนาดใหญ่โอเคนะครับทีนี้พอเราได้รูป เหล่านี้แล้วเราลองไปทำให้เคลื่อนไหวดูเนาะ เดี๋ยวเราลองไปทำให้เคลื่อนไหวดูเดี๋ยวออกจากตัวนี้ก่อนนะครับคลิก แล้วก็ log out แล้วก็ confirm นะครับ เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราออกจาก Google ไปด้วยนะเพื่อฝึกไว้นะครับว่าบางทีเราเกิดหลงลืมเนาะGoogle ไปทีนี้ เราก็จะไปใช้ตัวไหนล่ะใน Google Hailuo เนาะ Minimax ก็ได้นะครับMinimax AI หรือตัว Hailuo นะครับ เราก็ไปคลิกเข้าไปปึ๊บ นะครับตัวนี้ตัวนี้ Hailuo AI นะครับปึ๊บ บางทีดูนะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่อินเข้าไป นะครับ คลิก sign in คลิก continue with Google นะครับ แล้วก็ คลิก Gmail ที่เราต้องการ คลิกถัดไป อันนี้เขามีตัวอย่าง เราก็มาตรงคลิกตรง create ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็วางรูปภาพของเราไป <laughs> อันนี้ผมทำไว้ตอนนี้ ไปทำไว้ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เอาตัวไหนดีเอาอันไหนดี อันนี้ไหม โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมอันนี้กำลังปีนกระป๋องโค้กใช่ไหม เดี๋ยวเราก็บอกว่าซ้ำ เดี๋ยวเราก็พร้อมนี้ไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเป๊ปซี่ คอมตัวนี้ไป จะดูนะครับว่าจะเคลื่อนไหวแบบไหน เราลองดูนะครับเราวางเนาะปึ๊บ insert camera movement ไม่ต้องอ๋อ camera movement ก็หมายถึงว่าเราจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ นี่เราไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวรอดูว่าเราถ้าเราไม่ใส่จะเกิดอะไรขึ้น เครดิต 30 โอ้โหหักทีละ 30 เลยครับเอาลองดูนะครับปึ๊บ ตอนนี้เรามี100เนาะ เดี๋ยวดูนะครับว่าเจนจะเร็วขนาดไหน นะตัว Hailuo นะครับ เขาบอกว่าอะไร <coughs> โอลี่ประมาณ 3 นาทีเดี๋ยวเรารอสักครู่ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เริ่ม 5% ละ ถ้าแสดงเปอร์เซ็นต์ด้วยเราก็จะได้รู้นะว่ามันเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วรวดเร็วนะครับ ไม่นะ เดี๋ยวเราก็ทำการ คลิกเข้าไปดูดูครับปึ๊บโอ้โห สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม เราลองคลิกนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับโอ้โห อันนี้ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะ สุดยอดนะครับ โอเค เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะปึ๊บ ดาวน์โหลดเก็บไว้เราลองไปดูหน้าจอใหญ่ๆกันนะครับ ปึ๊บ เพดู <coughs> โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก โอเค ยอดเยี่ยมมาก นะครับ เดี๋ยวเรา back กลับตรงนี้เนาะเราก็จะไป อะไร sign out ออกเราหักไป 30 เครดิตนะจาก 100 ก็เหลือ 70 นะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะ โอเค คลิกที่รูปโปรไฟล์แล้วก็ log out ออกนะครับ Log out ออก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนะครับ ก่อนที่เราจะ ตัว นี่เราดาวน์โหลดไว้ตัวนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้นะครับ ลองคลิกดูปึ๊บ เพ โอเคนะพอได้ไอเดียกันนะครับลองเอาไปทำกัน นะครับโอ้สวยงามเลยนะครับ โชว์ได้สบายๆเลยนะครับ เป็นไงครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึง AI Step by Step ต้องคิดถึงช่องครูวัยเก๋ากันครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ